แล้วกันเนาะปะ
ภาคเหนือแล้วก็ไปเที่ยวสปาเกย์
เออ
ฮะ
หลายคน บางคนเขามุ่งมาที่เราอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เหรอครับ
เออ
วาย วายจะบอกว่าบ้านอยู่ภาคเหนือจริงครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปไม่เคยไปอะไรพวกนั้นนะครับผม
เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคย
แต่ส่วนตัวเรามีแบบว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยเปิดธุรกิจเกี่ยวกับบาร์เกย์อะไรอย่างงี้ไหมครับ
ปกติ เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับส่วนใหญ่ลูกพี่ลูกน้องที่รู้จักกันก็ เป็นผู้ชาย
เออ
เออ
ครับ
ล่าสุดเราไปภาคเหนือมาเมื่อไหร่
ล่าสุดไปตอนก่อนปีใหม่ครับ
อ๋อ
ไปก่อนปีใหม่
แวบๆไป
ในแหล่งเขาไหม
ไม่ได้ไปเลยครับเพราะว่าที่ไปเนี่ยก็คือขึ้นดอย
เออ
ไปขึ้นดอยไปทำบุญแจกผ้าห่มให้เด็กๆแล้วก็กลับลงมาแล้วก็กลับผมก็กลับลำปางไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับ
เราคิดยังไงกับข่าวนี้บ้าง
บ่อยครับ ตลกดีครับ <laughs> เออไม่มีอะไร
แบบนี้จะแบบว่าก้าวผ่านอะไรอย่างงี้ผับอะไรอย่างงี้ไหมกลัวโดนจับตามอง
ก็ไม่ครับผมก็ว่ามองว่าเป็นเรื่องตลกมากกว่านะก็แล้วแต่ใครจะมองแล้วกันผมว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็รู้ว่าผมเป็นยังไง
แต่สำหรับหมากมีใครเคยชวนอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวผับพวกคันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบให้แวบๆไปดูหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปทำไมเหรอ
เออ
<laughs> ไม่ได้ไม่มีครับไม่มีส่วนใหญ่ก็ ถ้าจะไป ชิลเอาท์กันข้างนอกก็น่าจะเป็นร้านอาหารธรรมดาไม่ได้ไปที่แบบนั้น
ก็ยังเออไม่ใช่มิสเตอร์พี
เรายืนยันแน่นอนว่าเราแบบไม่ได้เคยไปสปาเกย์ไม่ว่า
1,000,000%ครับ
ไม่ใช่มิสเตอร์พีด้วยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่ะล่าสุดเห็นว่าอวยพรคิมเบอร์รี่อะไร
อ่าใช่ใช่
มีของขวัญไหมครับ
ของขวัญก็ให้ไปแล้วครับให้วันนั้นแหละ
แต่ว่าคำอวยพรของเรามันดูค่อนข้างที่จะหวานนิดนึง
หวานเหรอ แล้วครับผมก็ลอกเลียนแบบเขามาอีกทีหนึ่งครับ
ไม่ได้คิดเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> เออ ก็คิดเองด้วยคิดเองด้วยเออก็ไม่เห็นมีอะไรเลยครับอวยพรวันเกิด
และอะไรคำที่ว่าเหมือนว่าอยากให้คิมเบอร์รี่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว
หืม
ของเราเคยให้สัมภาษณ์นิตยสาร
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล เออ ไม่นะไม่ก็จริงๆเราพูดไปก็คือเหมือน น้องคิมก็เหมือนน้องคนหนึ่งน้องสาวคนหนึ่งครับผมก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันอ่ะก็ดูแลกันไปเรื่อย
แต่ว่าใจเราก็อยากให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเรา
ยัง <laughs> ก็เป็นพี่น้องกันก่อน
สัมภาษณ์ครั้งที่ผ่านมาบอกว่าให้รอดูว่าเอ้ยเนี่ยอนาคตพัฒนาไปยังไงตอนนี้บอกได้หรือยังเลย
อืม
โอ้โหก็ยังแหละครับก็ให้รอดูไปเรื่อยๆแล้วกันผมก็ไม่อยากรีบร้อนก็ไม่อยากอะไรก็ อยากจะเป็นคู่จิ้นกันต่อไปเรื่อยๆมีละครมีผลงานให้คนได้ติดตามให้ชื่นชอบต่อไปเรื่อยๆ
แต่ว่าตอนนี้ก็ศึกษาดูใจกันอยู่ใช่ไหมครับ
แต่หลายคน
ตอนนี้ เราคบกันไปแบบด้วยความสบายใจดีกว่า เราเป็นพี่เป็นน้องกันเรา happy แล้ว
แต่หลายคนอยากรู้ว่าคู่จิ้นมาอย่างเงี้ยให้ของขวัญอะไรคิมอะไรอย่างงี้
ให้ของขวัญอะไรน้องครับก็ ไปถามน้องดีกว่า
อืม
มีพาไปทานข้าวด้วยกันไหมอะไร
ไปทานข้าวเหรอครับยัง
แต่ปกติไปด้วยกันบ่อยอยู่แล้วเนาะ
แต่น้องเขาชอบไหมมา
ฮะ
ของขวัญเขาชอบไหม
มาซื้อไปน้องมีแล้วด้วยเคยมีแล้ว <laughs> แต่คนละสีแค่นั้นเองฮะ เอาบอกเลยก็ได้ก็เป็นกำไรครับผมเป็นกำไร
กำไรอะไรคะเป็นสลักชื่อหรือว่า
ไม่กำไรเฉยๆครับผม
อันนี้เราตั้งใจซื้อให้เขาหรือว่าน้องเขาอยากได้
อันนี้ก็ให้คนอื่นช่วยเลือกด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทราบไงก็มีคนแนะนำมาผมก็เลยโอเค
ถือว่าเป็นกำไรแสนพิเศษไหม
ก็เป็นกำไรเฉยๆนี่แหละเป็นของขวัญวันเกิดครับผม
กำไรอย่างเดียวเนาะไม่มีแหวนห้อยไปด้วยเนาะ
ไม่มี ไม่มีฮะ
เออ
ยัง
ทำไมถึงเลือกซื้อแบบเดิมแต่เป็นสีอื่นนะคะ
เราไม่รู้
เราไม่รู้ไง
เออ
<laughs> เราไม่รู้ไงครับครับ
สำหรับน้องจะมีจัดปาร์ตี้ในวันเกิดไหมครับ
น่าจะมีก็คงเป็นแก๊งล่มครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ กำลังรวบรวมอยู่ ก็ยังไม่ค่อยว่างกันตรงกันหมด
จะมีแบบว่าไปซื้ออะไรที่ไม่ทำให้เขาอีกใหม่ไหมแก้ตัว
แล้วแต่โอกาสครับ
เออแต่น้อง happy ก็โอเคเนอะ
ครับครับ
ของขวัญ
ครับ
เราเคยแบบว่าคุยกับพ่อแม่เราเรื่องของน้องเขาบ้างไหม
ไม่ค่อยคุยครับเพราะว่าพ่อแม่ก็ตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆครับเขาก็คงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
เขาว่ายังไงบ้างครับทางพ่อแม่เรา feedback เป็นยังไงบ้าง กับคิมเบอร์รี่
ก็บอกว่าน้องน่ารักดีน่ารักดี
อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้
ยังยังยัง ยัง
ถ้ามาดูเขินๆนะ
ยังยังยัง ยังไม่เคยคุยเรื่องนี้ครับ
ก็ลุ้นกันต่อไปเนอะว่าคู่จิ้นจะเปลี่ยนเป็น
อะไรนะเฮ้ย ดูไปดูไปเรื่อยๆครับ
เออ
อืม
โอเคนะ มาครับขอกล้องนี้หน่อย
โอ้ยก็มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะคู่เจมส์คนเดียวเราก็ต้องแบบผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะผู้ใหญ่เป็นคนเลือกว่าจะให้แบบคู่กับใครแต่ว่ากับเจมส์เนี่ยเดี๋ยวก็ได้วนเวียนกลับมาเจอกันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เหมือนทางแฟนคลับเราก็เหมือนไม่ค่อยที่จะปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรจะ
ก็อยากให้ ใจกว้างนิดนึง